สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EV Talk รายการใหม่ที่จะพาทุกท่านมาล้วงลึกทุกเรื่องเกี่ยวกับโลกของยานยนต์ไฟฟ้ากับผมเน็กเช่นเคยครับ วันนี้เรามีโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับ ที่ได้มาอยู่ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นงานแรกเลยนะครับ ที่รวมเอารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ มากกว่า ยี่สิบ รุ่นด้วยกันมาอยู่ในงานนี้ จะมีรุ่นอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
เริ่มต้นด้วยไฮไลท์ประจำงานนี้กับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกอย่างเป็นทางการของ Toyota กับ Toyota bZ4X รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรูปแบบรถ Suv จาก Toyota Toyota bZ4X เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ Toyota พัฒนาร่วมกับ Subaru ซึ่งคู่แฝดของรถรุ่นนี้ก็คือ Subaru Solterra นั่นเอง แต่เราอาจจะไม่ได้เห็นคู่แฝดของเขาในบ้านเรานะครับ Toyota bZ4X โดดเด่นด้วยความเป็นรถยนต์ Suv ขนาด C segment พิกัดเดียวกับ Honda ซี อาร์ วี Subaru Forester เอ็ม จี เอช เอส Haval เอช ซิก BMW เอ็กซ์ สาม และ Mercedes-Benz จี แอล ซี เป็นต้น โดย bZ4X เวอร์ชันที่นำมาโชว์ในประเทศไทยเป็นรถต้นแบบจากฝั่งยุโรป ซึ่งใช้พวงมาลัยซ้าย เป็นรุ่นแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ มอบพละกำลังสูงสุด สองร้อยสิบแปด แรงม้า มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง โดยทาง Toyota ประเทศไทยเคลมว่าสามารถทำระยะทางขับขี่ได้มากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จได้ทีเดียว รองรับการชาร์จแบตเตอรี่แบบ เอ ซี ที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ และ ดี ซี สูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ นอกจากนี้ Toyota เคลมว่าความทนทานของแบตเตอรี่ในตัวรถเนี่ยจะยังคงความสามารถในการเก็บประจุไฟได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ใช้งานไปมากกว่า สิบ ปี ด้านระบบความปลอดภัยมาพร้อมกับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันที่ สาม ซึ่งช่วยให้ทุกการขับขี่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและปลอดภัยมากกว่าเดิม ข้ามมาที่ Great Wall Motor กันบ้างกับ ORA Good Cat ที่ล่าสุดทาง Great Wall Motor ประกาศปรับราคาวางจำหน่ายลดลงถึง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าร้อย บาท เนื่องจากมาตรการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าของภาครัฐนั่นเอง ทำให้เจ้า ORA Good Cat ปรับราคาวางจำหน่ายใหม่มาเริ่มต้นเพียง แปดแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น จากเดิมที่ราคาเฉียดล้านบาทเลยทีเดียว ไม่แปลกที่ Great Wall ปีนี้บูธแตกครับนอกจากนี้เป็นครั้งแรกที่ Great Wall Motor เผยโฉมหน้าของ ORA Goodcat GT แมวดีเวอร์ชันซิ่ง ซึ่งได้รับการตกแต่งใหม่ทั้งคัน ให้ดูมีความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ส่วนสเปคและราคายังไม่ได้มีการเผยออกมามาดูกันที่ เอ็ม จี บ้าง หลังจากที่ได้เปิดตัว เอ็ม จี แซด เอส EV ซึ่งได้สร้างเสียงฮือฮาในเรื่องของความอเนกประสงค์เป็นอย่างยิ่งกับฟังก์ชัน วี ทู แอล ซึ่งนับว่าเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญมากสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า เพราะทำให้รถเนี่ยสามารถเป็นแบตเตอรี่เคลื่อนที่ เพราะทำให้เราสามารถดึงไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ของรถมาใช้งานภายนอกได้ โดยกระแสไฟฟ้าที่จ่ายได้เนี่ยมีความแรงถึง สองพันสองร้อย วัตต์เลยทีเดียว เอาว่าเราสามารถใช้งานพวกไมโครเวฟ เตาไฟฟ้า ไดร์เป่าผม และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆได้แบบสบายๆครับ ในราคาวางจำหน่ายเริ่มต้นที่ เก้าแแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ต่อกันด้วยรถยนต์ไฟฟ้าราคาตลาดแตกอีกหนึ่งรุ่นกับ เอ็ม จี อี พี รถยนต์ไฟฟ้าทรงแวกอนหนึ่งเดียวในตลาดกับราคาตลาดแตกเปิดมาเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น จัดว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ทำราคาได้ดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งครับ เพราะตัวรถจัดว่าให้แบตเตอรี่มาขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ถึง ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงเลยทีเดียว เอาว่าใช้ขับขี่ทางไกลเนี่ยได้แบบสบายๆหายห่วงครับ ซึ่งเข้าเกณฑ์รถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถใช้งานเป็นคันหลักได้จริงด้วย Nissan Leaf รถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติญี่ปุ่น ผู้มาก่อนการ งานนี้เขาก็มาโชว์ตัวกับเขาด้วย มาดูกันที่พระกาฬเยอรมันอย่าง BMW กันบ้าง ภายในงานนี้ BMW ได้เผยโฉมตัวเป็นๆอย่างเป็นทางการกับ BMW i สี่ รถยนต์ไฟฟ้าแบบ Sedan ซึ่งพละกำลังของมันอยู่ในขั้นรถสปอร์ตแล้ว แต่เปิดราคาวางจำหน่ายไม่ถึง ห้า ล้านบาท ไม่แปลกนักที่ตอนเปิดตัวครั้งแรกจะทำให้ยอดจองของรถคันนี้ถล่มทลายแบบไม่น่าแปลกใจต่อด้วย BMW iX รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเรือธงด้านเทคโนโลยี เทคโนโลยีทุกแบบที่ BMW มีเนี่ยได้จับใส่เจ้ารถคันนี้ไว้ทั้งหมดแล้ว โดดเด่นด้วยดีไซน์แบบ Suv ที่ดูแตกต่างจากรถทั่วไป พร้อมเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้จับใส่เข้าไปในรถคันนี้ทั้งหมด ในราคาวางจำหน่ายที่ ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาท ปิดท้ายด้วย BMW iX สาม รถยนต์ไฟฟ้าแบบ Suv ที่มีราคาวางจำหน่ายที่ดีมากๆอีกรุ่นหนึ่ง ด้วยราคาเพียง สามจุดสามเก้าเก้า ล้านบาท กับประสิทธิภาพการใช้งานที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา และจัดเป็น เอ็กซ์ สาม ที่มีราคาถูกที่สุดในตระกูลด้วย Mercedes อี คิว เอส ยังคงโชว์ตัวกันอย่างต่อเนื่อง โดยเขามีแผนการผลิตรถรุ่นนี้ในประเทศไทยภายในปีนี้ครับ โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่เป็นที่สุดทุกอย่างของ Mercedes-Benz ก็จับใส่เจ้ารถคันนี้ทั้งหมดแล้ว โดยราคาวางจำหน่ายของ อี คิว เอส อย่างเป็นทางการในประเทศไทยคาดว่าอยู่ราวๆ เจ็ด ล้านบาทครับ Volvo ค่ายรถยนต์สัญชาติสวีเดนที่นำเอารถยนต์ไฟฟ้า สอง รุ่นหลักของตนมาให้สัมผัสตัวเป็นๆกันในงาน นำโดย Volvo ซี สี่สิบ Recharge Crossover Suv รุ่นใหม่ ขุมพลังมอเตอร์คู่ สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิดมหาศาลถึง หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ชาร์จหนึ่งครั้งไปได้ไกลกว่า สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พร้อมราคาใหม่ที่ สองจุดหกเก้า ล้านบาท ด้านรุ่นพี่ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Recharge มีพื้นฐานเหมือนกันทุกประการ ต่างกันที่ตัวรถเป็นแบบ Compact Suv ท้ายตัด เปิดราคาวางจำหน่ายที่ สองจุดห้าเก้า ล้านบาท มาดูกันที่ Audi งานนี้ Audi ก็ได้เผยโฉมหน้าของ Audi e-tron จี ที รถยนต์ไฟฟ้าแบบ Sedan ที่มีดีไซน์สปอร์ตเป็นอย่างยิ่ง ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามในราคา หกจุดห้าเก้าเก้า ล้านบาท และยังมีเพื่อนร่วมรุ่นอีกหนึ่งคัน ได้แก่ Audi e-tron Sportback ที่โชว์ตัวอยู่ในโซน EV Porsche ผู้นำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งแบรนด์ ก็ได้นำเอารถยนต์ไฟฟ้า Porsche Taycan มาโชว์ตัวกันด้วยในงานนี้ พร้อมได้เปิดตัว Porsche Taycan GTS รุ่นใหม่ ซึ่งเป็นรุ่นขั้นกลางระหว่าง Taycan โฟร์ เอส และ Taycan Turbo โดย Taycan GTS เป็น Taycan รุ่นแรกในตระกูลที่มีระยะทางขับขี่ได้ไกลมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ เปิดราคาจำหน่ายที่ แป ดจุดแปดเก้า ล้านบาท เนต้ารถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนก็ได้นำเอารถยนต์ไฟฟ้ามาจัดแสดงกันภายในงานนี้ด้วย โดยรถที่นำมาแสดงในงานนี้เป็นรถยนต์ที่นำเข้าจากประเทศจีน แต่ผลิตมาในรูปแบบของพวงมาลัยขวาพร้อมระบบภาษาไทยแล้วเรียบร้อย โดยเบื้องต้นจะมี เนต้า V มาเจาะตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระดับเริ่มต้นก่อน ซึ่งตัวรถมีขนาดพิกัดเดียวกับ Toyota Yaris Honda Jazz City Hatchback เอ็ม จี สาม พร้อมเผยราคาวางจำหน่ายว่าอยู่ในระดับพิกัด B segment และพร้อมเข้าร่วมกับนโยบายของรัฐบาล โดยทางเราคาดว่า Neta V น่าจะวางจำหน่ายอยู่ในราวๆ ห้าแสน บาทปลายๆครับ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยหากขายแพงกว่านี้ ทางเรามองว่าราคาจะไปชนกับ เอ็ม จี อี พี ซึ่งตอนนี้ถือว่าทำราคาได้ตลาดแตกมากๆสเปคของ Neta V ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยครับ หน้าจอกลางรถขนาดใหญ่ถึง สิบสี่จุดหก นิ้ว ระบบขับเคลื่อนเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว มอบพละกำลังสูงสุด เก้าสิบห้า แรงม้า อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายใน สามจุดเก้า วินาที โดยความเร็วสูงสุดของเขาล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อยกับหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ใช้ขนาด สามสิบแปดจุดห้า กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ทำระยะขับได้ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ โดยระบบการชาร์จของเขาใช้เป็น เอ ซี Type ทู และ ดี ซี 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 เอส ทู ถัดมากับ Neta U Pro รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกระดับดูมีความเป็นรถที่สามารถใช้งานทั่วไปได้มากยิ่งขึ้น โดยขนาดของตัวรถเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่า Corolla Cross แต่เล็กกว่า Honda ซี อาร์ วี เล็กน้อย ขนาดของแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบแปด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง โดยเคลมระยะทางขับขี่ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ได้มากถึง หกร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนมอบพละกำลังสูงสุด สองร้อยหนึ่ง แรงม้า โดยทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย อยู่ที่ เจ็ด วินาทีเท่านั้น และทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากรถยนต์ไฟฟ้าแล้วในงานนี้ก็มีรถบัสไฟฟ้ามาโชว์ตัวด้วยครับ ทางสกุลซีผู้ผลิตและพัฒนารถบัสสัญชาติไทย ก็ได้มาร่วมโชว์นวัตกรรมรถบัสไฟฟ้ากันภายในงานนี้ด้วย ด้วยจุดเด่นคือเป็นการผลิตขึ้นเองทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีได้ใช้ชิ้นส่วนจากแบรนด์ยุโรปมาแต่น้อย เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์รถยนต์สัญชาติไทยที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง อีกจุดที่น่าสนใจนั่นคือการดัดแปลงรถสันดาปเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งก็มีการโชว์นวัตกรรมกันภายในงานนี้ด้วยเช่นกัน และด้วยความที่รถยนต์ไฟฟ้าเป็นของใหม่ อ่านเป็นพัน review ก็ไม่เท่าลองเองหนึ่งครั้งครับ EVme จึงถือกำเนิดขึ้นมา โดยเป็นแพลตฟอร์มให้บริการเช่ารถยนต์ไฟฟ้าแบบครบวงจร มีให้เช่าตั้งแต่รถยนต์ทั่วไปแบบ เอ็ม จี อี พี ORA Good Cat กระทั่งรถเฟี้ยวๆ อย่าง Tesla Porsche Taycan Ford Mustang Mach-E ก็มีให้เช่ากันแบบครบๆครับ ไม่ว่าจะเป็น สาม วัน เจ็ด วัน ยาวเป็นเดือนหรือเอาเป็นปี ก็มีให้เช่าใน EVme ครับ โดยสามารถเข้าไปดู review การใช้งาน EVme ในเว็บไซต์ Autospinn ของเราได้เลยปิดท้ายกันด้วยรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่คราวนี้แบรนด์ยักษ์ใหญ่ก็เริ่มขยับตัวแล้ว นำโดย Honda ที่นำเอาเจ้า Honda Benly E มาโชว์ตัวกันในงาน และ Honda พี ซี เอ็กซ์ Electric ก็ได้มาด้วยเช่นกัน โดยรถทั้งสองรุ่นนี้ก็เริ่มใช้งานแล้วในประเทศไทยด้วยเช่นกันครับ โดยจะใช้งานในกับองค์กรภาครัฐต่างๆส่วน Yamaha อี ศูนย์ หนึ่ง รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวกันในประเทศญี่ปุ่น ก็มาโชว์ตัวกันในงานนี้ด้วยเช่นกัน โดดเด่นด้วยระบบ Fast Charge แถมเคลมว่ามอบประสิทธิภาพการขับขี่ระดับรถจักรยานยนต์เครื่องยนต์ หนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า ซีซี เลยทีเดียว และไม่เพียงแต่ยานยนต์ไฟฟ้าที่มาโชว์กันในงานเท่านั้น ยังมีผู้จำหน่ายตู้ชาร์จไฟฟ้ามาร่วมจัดแสดงกันอย่างครบครันด้วย โดยเฉพาะการไฟฟ้านครหลวงที่คราวนี้เขาเปิดให้จองบริการติดตั้งระบบไฟฟ้าสำหรับชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในบ้าน มาให้จับจองสิทธิ์ติดตั้งกันได้ภายในงานเลย โดยสามารถเดินเข้าไปสอบถามได้ที่บูธของการไฟฟ้านครหลวงได้ที่โซน EV ครับ
สุดท้ายนี้เราต้องขอฝากรายการ EV Talk ด้วยครับ รายการใหม่ที่จะรวมทุกเรื่องเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้า รวมถึงข้อสงสัยคำถามคาใจต่างๆ เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า เราก็จะหาคำตอบมาไขข้อสงสัยให้กับทุกท่านผ่านรายการนี้ครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการติดตามข่าวสารทั้งวงการรถยนต์และรถจักรยานยนต์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ Autospinn ของเรา รวมถึงทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของทาง Autospinn ครับ วันนี้ก็ผมเน็กขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ